คู่ธรรมดาแล้วบาด
หลิวตัน
อืมคู่กะเว้า
โอ้ คูกาเวา โอ้
อ่าแม่นล่ะวะ
ฮะ
คู่ธรรมดาบาดนี่ที่แรกคู่กะเว้า
บ่ คูกาเวาให้ต้องต้องให้มันชัดๆแหน่
มีคู่กะเว้ามี เออ
บ่อยากชัดปานใดเนาะ
ยังบ่ทันเต็มครับนกก็ใหญ่
เออ แม่นบ่
อ่าก็ได้มา
โอ้ นกมาใหม่เซียนต่อครับตัวเนี้ย คูกาเวาสลับคูธรรมดา หลิวตันเหรอวะ
อืมเสียงใหญ่
หลิวตันเสียงใหญ่ โอ้สวยครับ สวยครับ สวยๆ เอาให้ชมหน่อย เอาให้ชมหน่อย
มีจัดว่ะ
หลิวตัน อันนี้บักอันนั้นเหรอวะ
อืม
บักอันนั้นเหรอวะ
แมว
เออบักแมวมันก็งามเริ่มงามมันเนาะเข้าล่ะฮอดยามมัน
เออ
เออหลิวตัน
มิดจ้อยบาดนี่
อันนี้นกนกต่อดิน ไอ้นกอัน นั่น เอ้าขึ้นบาทเดียวย่านเสือลายบ่เนาะบาทเนี่ยฮะย่านเสือลายบ่หลิวตันหลิวตัน
อืม
เปิดแบงอยู่แล้วว่าหลิวตัน แฟนๆเขาโทรมาก็ต้องแบ่งแล้วเนาะหลิวตันคู่กะเว้าแล้ววะ
อืม
เออ ถ้าเกิดแฟนๆเขาโทรมาก็ต้องแบ่งแล้วเนาะ <laughs> โอ้ไปทางใดละบาทนี่
มิดจัดบ่สู้ผลงานเลย
หมอนี่เด้หมอนี่เด้หมอหยังไอ้
นกลิ้วซื่อๆเนี่ย
เออหลิวหลิวเฟื่องบ่
หูช้างเออ
ตัวนี้หลิวเฟื่องบ่แม่นหลิวตันเนาะ
อืมเฮิงๆยังมีมา
เออเออหลิวหลิวเฟื่องเขาเอิ้นแต่ว่าหูช้างเด้เนาะ
อืม
โอ้ทรงๆหูช้างจักหน่อย <laughs> อันนี้นกฟาร์มต่อดินเด้นี่แม่นบ่
อืม
แมวจก
อืม
หากะฟื้นเด้อเพิ่นนี่ พี่น้องทางภาคใต้บ่อยากได้อันนี้ที่เว้าเออนั่นล่ะอ้าวแบ่งนะครับ แบ่งนะใครสนใจคลิปที่สองนี้ <laughs> ตอนนั้นหลิวตันเนาะโอ้หลิวตันหลิวตัน
อืม
เอ้าหัว หัวมีสีขาวได้หลิวตันตัวนี้
แม่นบ่
จักหน่อยจักหน่อย สวยครับหลิวตันตัวนี้สวยสวยเออ มีตัวใดมาใหม่อีกเนี่ยบ่มี
บ่มีแล้วหมดตัวนี้แล้ว
ว่าตัวนี้บ่
อืมมีแต่ริ้วตัวนึงยังบ่คู่ปานใด
เออ
ริ้วสองตัว
โอ้เหม็นทางขยะทางไหนวะโอ้
อืมเห็นกะยะมาแต่พุ่นล่ะ
อ้าวท่านผู้ชมนี่คลิปสอง <laughs> สวยๆบ่